กว่าจะนอนมันมาตอนแบบเวลามันเพี้ยนด้วยหลงอ่ะ
ตื่นเที่ยงคืนนะเมื่อวานพี่หลง
ใช่หรอเพี้ยนหรอวันเนี้ย
มึงอะเพี้ยน
มึงสิเพี้ยนไอ้เหี้ยด่ากู
แมวนะบัง แมวนะผมขอเพื่อนผม
พี่ขู่จะแตกเพื่อน
ผมขอวะ
รอไงวะไอสัตว์เดี๋ยวยิงแม่งเลย
แมวนะบัง
ไอ้บัง
ทะเลาะทำไมวะผมถามจริงเหอะ
ยังไม่อยู่ดีกว่า
ใครอ่ะ
ไอโจพิมพ์มาประชุมที่ตู้เก่า
ประชุมเหรอ
ประชุม
ประชุมพรึมประชุมพรึม เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเข้ามาจกแคปก่อน14
อะไรนะ
ก็ฝากแกจกแคปหน่อยดิได้ปะ
เดี๋ยวเวลาไหนจบวะเนี่ย
เดี๋ยวเทรนนีออนไปเลยก็ได้นะงั้นต้องใช้แล้ว
น่าจะมีอยู่ในตู้เดี๋ยวไปดูให้เอาปะ
ได้นะ เหลือตั้ง3 วัน
แต่ว่า
ส่ง23ใช่ปะ
แกยืดให้อยู่ใช่เพราะว่าตีกัน
อาจารย์ได้ว่า23นะเขาเห็นวันที่พรุ่งนี้21ใช่ปะล่ะก็เข้ามาจบก่อนวันหนึ่ง เผื่อแบบ เราเดินเตะๆนู่นนั่นนี่เป็นเรื่องที่แบบมันทำให้ไม่ได้จบ เดี๋ยวจะไปจบวันนี้แบบวันสุดท้ายมันก็ไม่ทันเลยถูกปะ
บิลลี่ดีนะไปแล้ว
สวัสดี
ไม่ได้มีอะไรแล้วค่ะ เอ้ยมี4 ทุ่มต้องไปคุมเฟส MG อะไปกับมาไหมล่ะ
แต่ว่า
ถ้ามาตีก็ได้มาดันไปรวมก่อน
อ่ะอยู่กับเพื่อนน้อง
ไป
ขอสาม
ไม่ได้เข้ามาเต็ม
หนูขอปูน1 ถุงได้หรือเปล่า
คัน
ที่โดนตึก
เพิ่มเขียวกับเขียวมีปะ
มีใครอีกอะ
เลยก็ประชุมก่อนแค่นั้น
โกไปไหนวะพี่เรื่อง
พี่เจ๋งสวัสดีครับบ้านวันนี้ครับ
สวัสดีน้อง
พี่บิลลี่สวัสดีครับ
เงินที่บอกว่าจะช่วยประมูลกันอ่ะทุกคนให้มาหมดแล้วนะ เหลือแค่เงินแก๊ง2 วีคสุดท้ายที่ต้องเก็บรอดูว่าเราจะออกเอาเงินออกมาประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เงินอยู่ที่พี่185 ล้านแต่นี้มันรวมที่พี่ใส่เข้าไปเพิ่มแล้วนะแต่ว่าของในตู้พี่ยังไม่ได้ขายหมดทุกอย่าง ขายหมดทุกอย่างน่าจะขึ้นไปกว่านี้อีกแต่ว่ามันบางอย่างไม่อยากขายอะ
ไอเขียวเขียวปูนเหรอ
ปูนพี่8,900 กว่าถุงถ้าเปรมรวมที่เปรมอีก500 กว่าถุงก็ตกแล้วน่าจะมีประมาณ
ไม่อย่าไปรวมพี่ผมให้ไปแล้วปูนผมอะอยู่ในตู้ผมอะ
เอาผมให้มาเป็นไอ้นี่แล้วเหรอ
ให้พี่ไปแล้ว
แล้วไปปูนไป8,000
ขอบคุณ20 ดาวครับน้องคุณ
กล่องไงพี่
ขอบคุณครับ
เป็นกล่องปะให้มันเป็นกล่องหรืออะไรวะเปรม
จำไม่ได้ว่าเป็น
เพราะว่ามันมี8,000 กว่าเท่าเดิมเลย
ให้เป็นถุงอะผมจะได้ให้เป็นถุงอะ
นี่มันมี8,900เท่าเดิมเลยมันต้องมี9,000 กว่านี่ พี่มีอยู่แล้ว8,900พี่มีอยู่แล้ว8,900
เพราะในตู้ผมไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็ไม่มีเช็คที
ตังเรียกอะไรครับพี่
มาเอาของก่อนปะ
129ไม่พี่ได้แล้วบินพี่ได้ครบแล้วเนาะ
อ้าว เขียนพี่
ไม่
พี่เฉินเงินมันจะพอดีไหมอะเพราะว่า2 วีคอะมันจะประมาณ18 ล้าน
อันนี้เอาไปก่อนไงพี่บอกเอา500,000ไง
18 ล้านใช่ปะ
ไม่ใช่18พี่13
เอ้ยทำไมถึง13ล่ะ
ก็วีคนี้280,000แล้วก็วีคต่อไปมันจะ200,000เพราะว่ามันเก็บถึงแค่วันที่24
แต่ที่เราคำนวณคือเราคำนวณว่าวีคสุดท้ายมันก็280,000นะมันถึง
ไม่ใช่ครับ
ไม่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ก้อนเดียวครับเป็นคนละ1,560,000
1,560,000
เออ1,560,000แต่มันจะมีของบาลอนวีคแรกที่จ่ายแค่80,000เพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามา
ตกแล้วจะได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่แล้วเอายอดมาเลย
เดี๋ยวพี่ไม่มีเงินอ่ะเองเอากล่องติงไว้ก่อน200 ชุดโอเคปะ
ได้พี่รู้เรื่อง
ตก3 ล้านนะ
รู้เรื่องเอาแค่นั้นก็ได้บัง
โอ้ยพี่มนตรีไปขึ้น300 ชุด
นั่นเอามาแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวไว้แจมดีกว่าเดี๋ยวไว้แจมดีกว่าแจมส่วนตัวดีกว่า
มันไม่มีอะไรแล้วว่ะพี่เหลือปูนเองเนี่ยกับ copper พวกนั้นพวกเพชรพี่ให้แกงหมดแล้วตีหมดแล้ว
พี่1183พี่ เอามาแค่นั้นแหละ ที่เหลือพี่ก็เก็บไว้ขายแล้วเดี๋ยวผมแจมดีกว่า
มีกูเหลือแค่17 กล่องนะให้มึงไป2 กล่องเหลือแค่นั้นเอง พอเลยนะ
อ๋อพี่ตีไปแล้วเหรอไหนได้ปืนยัง
เมื่อไรไอ้แกพออะไร
1103พี่ อ๋อคืนนี้คือได้ปืนได้จุกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ปะ
ยังหมดแล้วได้ครบไปแล้ว ตีสกูแตกไปอันเดียวเองอ่ะ
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ตัว
เออหายากเลยตัวเองผมมีแต่ผมมีอยู่ อะไรพี่ไปเอาของใครมาเอาไปคืนเขาปะล่ะ
ให้หมดเลยไม่เป็นไร
อ๋อ
ไอ้เจ้ามันจะตีอ่ะเองก็ลองคุยกับมันดูนะ
มันคุยผมแล้วเดี๋ยวผมให้มันก็ได้
มันมีผมให้เช็คไป300,000ไม่ได้ลง20,000เนี่ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์
เฉิน เมื่อวานไปกดเอ็มกันบ้างเปล่า
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาแล้วพี่ผมอยากเล่นเนี่ย
เนี่ย
ก็ดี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 ไว้ลอง
ทีมซ้อมก่อนดีกว่า
ไม่มันกดแล้วมันสุ่ม
มันกดได้เลยบาง
45
มันกดแล้วมันสุ่มบัง
แล้วทำไมเราไม่เอาที
เท่าไหร่นะครับระบิด
45 ล้าน
ทีมเราเนี่ยแหละ
ครับ
ก็หมายถึง12คนเราเนี่ย
หมายถึงว่า รวมทั้งหมด45ล้านเหรอ
ใช่ใช่คือตั้งแต่วันแรกที่เก็บกันนะพี่
พี่เอาแค่2วิสุดท้ายดิเพราะว่าเงินที่รวมมันมีแค่185
สักครู่นะ
ใช่ซึ่งยอดที่วันนั้นเราบวกกันนะรวมที่ทุกคนช่วยมาแล้วอ่ะมันจะได้แค่174ล้าน174ล้านนะแต่ตอนนี้มี185เข้าใจปะฉะนั้นเนี่ยยังไม่รวม2วิสุดท้ายที่จะให้ทุกคนให้มา มันต้องขึ้นไปอีกไง ก็ที่วันนั้นรวมมา174ล้าน
จ่ายครบไปแล้ว
เฮ้ย
นี่ห้าวครับนี่ห้าวครับ
จริงๆตอนแรกเงินเราอะมันทะลุ200ล้านไปแล้วแหละแต่ว่าที่ตอนแรกเราจะไม่รับของใช้เราซื้อเพนซื้อนู่นนี่ทำกงทำเกาะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงก็เดี๋ยวรวมถึงอยู่พี่ผมมีอยู่
ตอนแรกอะ200ล้านแล้วตอนแรกมัน200ล้านแล้วแล้วถ้าบวกเข้าไปอีกมันต้องมาตก230อะ230ล้านอะ
ไม่พี่เฉินยืมผมได้พี่ ยืมออก
อันนี้เท่ากับว่าบิลลี่ให้มา20ล้านเนี่ยติดบิลลี่15ล้านด้วยนะนี่ต้องลบ15ล้านไปด้วยนะบอกก่อน185เนี่ย
เมื่อไหร่ได้
15ล้านของบิลลี่
วีคนี้ก็เป็น8,120,000กับวีคหน้า
ได้เท่าไหร่ครับ
เนี่ยหนูบวกให้แล้วเป็น13ประมาณ14ตรงกลมๆ
ล้านนะโอเคบวก14
ไอพอมันพอไว้พี่
เราจะมีเข้าประมูลนะ199ล้าน
ยังขาดอยู่ถูกไหม
ยังนิดๆหน่อยๆไม่เยอะ
ประเด็นคือเรา
เดี๋ยว
แก๊งเราไม่มีเลยดิพี่
199ล้าน ไม่เดี๋ยวพี่เอาของ
2ล้าน
เดี๋ยวพี่เอาของไอ้ตู้พี่ขายเดี๋ยวพี่เอาของไอ้ตู้พี่ขาย
ไม่พี่ยืมไปก่อนก็ได้พี่เอาไปเลยก็ได้เนี่ยล้านเดียวเอง
ไม่พี่เอาผมมีอยู่
แปลไปก่อนไง
ไม่ผมมีอยู่ 1.6 ล้านพี่ก็เอาไปก่อนเอาไป 1.5 ล้านก็ได้ ผมไม่ได้ใช้อะไรอยู่
ไม่เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไม่อยากให้เอาเงินตัวเองมาใส่กันเข้าแก๊งเยอะเกินเดี๋ยวมันจะงงเว้ยเป็นเดี๋ยวไอ้ของไอ้ตู้พี่ที่มันขายได้ก็ขายแค่นั้นแหละจบมันก็ปรับเป็นเงินที่มาได้อยู่ดี สุดท้ายแล้วของที่พี่เก็บไว้มันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วปูน 9,000 กว่าถุงใช้อะก็ยังไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วก็เดี๋ยวขายแบ่งสัก 2,000 ถุงให้มันมีเงินอีกสัก3 ล้านก็จบ
ของน่าเก็บไงพี่ไม่ใช่อะไรหรอก
อย่าลืมพี่เรามีตรงมี
เดี๋ยวก่อนไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะนี่นะกูจะกลับมาเก็บค่าก่อนแล้วกูประกาศไปแล้ว
เห็นบ้างประกาศอยู่ตอนบ่ายอ่ะ
มีแก๊งกูจะเก็บ 20,000 มี 15,000
ไม่ต้องประกาศหรอกบางบอกใครมาถามก็ให้ไปจบเหมือนเดิมอ่ะ
ประกาศไปแล้วไม่เป็นไรพี่ประกาศไปแล้วไม่จ่ายกันแล้วแต่ไม่ได้บังคับ
โอเค
แล้วก็มีแต่ตกอีกล้านหนึ่งตกกับ200พอดีเป๊ะ อ๋อว่าตัวนี้อ๋อเหรอ เอออยู่เลเวลเก่าเลเวลเก่าเลเวลเก่า
ดูทรงไม่น่าได้ประชุมแล้วนี่
น่าเรียกปัญหาอยู่ที่อะไร
เข็มไปเอาของมาแจกไหม
เออไปเอาของรอเลย
ของมาแจกรอเลย
ประชุมแล้วเนี่ยไม่เดี๋ยวประชุมแป๊บเดียวแหละกูว่าแป๊บเดียวไม่นานหรอก
เดียวไม่นานหรอก
ไม่แล้วปัญหาอยู่ที่อะไรพี่ ตอนนี้
เหรอ
อะไรวะ
ที่อะไรไปเขาบ้างไงบิน
ไม่เงินประมูลไม่พอเหรอ
อ๋อไม่พอพี่นับแล้วพอครับพอ ยังไงก็พอยังไงก็พอ แน่นอน 100%
ล้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกไม่พอ
มันเขาเอาเงินวันประมูลใช่ป่าวะ
ใช่เงินประมูลเพื่อน
เขาจะเอาไปแล้ว
ตามจำนวนที่เราบอกเขา
อ๋อเราก็คำนวณเอง
บอกเขาไปแล้ว500 ล้าน
แล้วค่อยคืนเนี่ย
บอกไปแล้ว500 ล้าน
โอ้ยเฮีย บ้าปะเนี่ย
เข้างานอะไรพี่
ไอ้ใช่แล้ว500 ล้าน
เติมกันหูตาแตกเลยเฮีย500 ล้าน
เฮ้ยวีคหน้า
ว่าเราใช้ไม่หมดหรอก
ผมว่าไม่แน่ผมว่าไม่แน่
เดี๋ยวไม่หมดหรอก
ช่วงนี้หนูขอจ่ายเงินแก๊งเป็นเงินเขียวนะคะหนูกลัวหาจุดแรกไม่เจอ
ครับพี่เมื่อคืน
เออแต่เมื่อวานนี้ผมก็ไปหามาแบบไม่เจอเลยอ่ะ
ใครมีเงินแดงแรกกูกดได้ เนี่ยเงินแกงอ่ะ เอามาแลก
ผมมีอยู่ 2,000 มั้งขอแลกกันดิ
โถ่สัตว์เอาให้กูเถอะ
ครับพี่
เก็บไว้ลงตู้อีก
ไอ้เข็มมึงว่ามึงยืนตรงกลางเลยแจกของทีละคนไป
แล้วก็จดชื่อเลย
1103
เดี๋ยวพี่จดให้เดี๋ยวพี่จดให้
ให้เข็มเรียกชื่อแล้วบอกทีละคนไป
ให้เข็มเรียกชื่อ
ไล่ตามชื่อเข็มอะ
1078ครับ
เฮ้ย
ตามรายชื่อเลยเข็ม
เฮีย
มึงไม่เข้าใจคำพูดคนเหรอวะ
เรื่องโดนด่าไง
สวัสดีครับพี่ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ไม่แต่ถ้ามันแบบเงินไม่พออะไรผมมีอยู่อีกร้านหน่อยๆนะพี่มา
สวัสดีครับพี่ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เป็น
แม่เจ๊
ผมไม่อยู่
พี่เลข530
ใช่เหรอมึงมีเหรอ
กูไม่ให้มึง
แจมหน่อยดิเพื่อน
ไม่มีแจม
เรื่องสวัสดีครับ
กูยังไม่ได้ซื้อสกรูเลย
เจ้าสวัสดีครับ
เรื่อง
สวัสดีครับ
มาครับมาครับ
ดีนี่มาดีนี่
แล้วก็อย่าลืมเรื่อง AD ที่พี่ขอทุกคนเข้าแก๊งอ่ะมันมีคนให้มาบ้างแล้วแล้วก็มีบางคนยังไม่ให้ขอเปรมพี่ออกให้เพราะเปรมไม่มีเปรม
ไม่พี่เฉินผมอันนี้ผมบอกไปแล้วว่าผมเปิดกระชามาด้วย
29
ผมมีแบบ
ขอหน่อยขอคนละ50
ผมใส่ไปแล้วพี่แม่ผมใส่ไปแล้ว100พี่ของ
แล้วที่เหลือขอพี่ขอหน่อยขอคนละ50
ใครนะไอเข็มเมื่อกี้ใครนะ
เอาไว้ที่พี่ย่อพี่เฉิน
เดี๋ยวให้พี่หน่อย
ขอบคุณที่ติดตามครับแล้วก็
เพื่อน100 อันอ่ะ
แป๊บนึงพี่บิน
เดี๋ยวเข็มมันจะเรียกชื่อแล้วบอกเลข
11
เดี๋ยวเข็มเรียกชื่อเดี๋ยวจะประชุมด้วย
พี่เกียร์
พี่เราใช้คิลเลอร์คอยได้วันไหน
969
เลือกคอยเราใช้ได้มัน24ครับ24เราใช้ได้เลย
พี่24เที่ยง
เพราะว่าเราใช้เราใช้เลยนะ
1 2 1เอาแค่เกาะ
จอน
เอาแค่เกาะพอ
เกาะไม่เอาครับพี่ว่าจะเอาไปกระสุนหมดเลยเพราะว่าคุ้มกว่าคำนวณแล้วมันทำได้อะ
หมายถึงเอาเกาะ
ใครไม่ในเข็มติ๊กชื่อถูกเนี่ยกูไม่ได้ยินเลยนะ
ก็หมายถึงว่าให้เอาไปแลกแค่เกาะ
ไม่ใช่
พี่เฉิน
เอากระสุนพี่
เกาะไหมพี่
ไม่ต้องพี่เอาแต่เพลงอย่างเดียว641
เกมไม่ได้แจกพี่
ไม่มีพี่
เพลงไม่ต้องที่ใครวะแล้วเพลงไม่ต้องที่ใครอ่ะ
เพนอยู่ที่ผมเพนแก๊ง
อ๋อไม่ต้องพี่ไม่เอาเลยพี่ไม่เอาเลยไม่ต้องเอาให้พี่เลยมีกูมี
ไอ้เรื่องมึงขับพี่อะไรสัตว์
ก็อยู่ฟังก่อนอยู่
เขาไม่อยู่อ่ะ
1117
ไอ้หล่อหล่อเนี่ยชื่อ
กระเป๋า957ค่ะ
เดี๋ยวกูบ้าไปอยู่กับของก่อน
ขอบคุณค่ะ
มืด
1092ครับ
พี่ชมพู
63
เอาเพนก่อน
18
ยังแจกอยู่ปะกูจะไปหยิบเกาะ
ผมยังไม่ให้พี่เหรอพี่บิน
ไม่ใช้ไม่พอ
ไม่ใช่ก็มันบอก63 18
สมิธ
โตแล้วนะบินเอ้ย
อะไรเป็นที่อะไรอ่ะ
82
โตแล้วมันเข้าถูกคูณไม่ได้เหรอแม่เย็ด
ใจเย็น
ไอแลนด์
บวกกันอีกแล้ว
1081
ไอ้จอนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ยืนอยู่นี่
ไอ้จอน
สันส้ม
ไอ้จอน
หนึ่ง
เหรอ
1086
ออนพอมายังอ่ะ
ออนน่าจะยังติดคิวปะออนโชว์
1117ได้จ่ายแล้วมั้ง
ไม่จริงๆเงินพี่เฉินต้องเหลือแต่เขาว่าพี่เฉินน่าจะลืมดูเงินแดงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเพราะว่าเขาให้เก็บไปประมาณ5 ล้าน
เรียกอะไรครับ
1104ครับ
โชว์คุณมายัง
ติดคิว
พี่คุณ
833
สันแดง
254
พี่ลี
444ครับ
ไม่เบอร์ตองเหรอ
จัดเลยนะของประมูล
พี่ซิโร่
177
เซตซีโร่
เอ้ยซีโร่เมียมึงได้สตาฟแล้วใช่ปะ
นี่ไงโชว์มาแล้ว
อ๋อได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ต้องหาแล้วเนาะ
แม่งหมันอภัยกูไม่หมันอภัย
เอาให้โชว์ไหม
ย้อนกลับไปที่โชว์
หมันอภัยไม่กลับมาแล้วนี่หว่าเฮียกูต้องจ่ายเงินแก๊งแทน
แต่ผมรู้ว่าได้ใครมาพี่บิน
ใครหนูตีบอก
ผมรู้ว่าได้ใครมา
ได้ใครมา
ใครนะที่เขาเคยคุยกับพี่เฉินน่ะ
ชื่ออะไรพะโล้เหรอ
เออใช่ใช่
แซม
พวกนั้นมันสตาฟเหรอ
ใช่ใช่ที่ผมได้ยิน
เอ้ยมึงบอกเมียกูขึ้นค่าตัวได้ปะกูขอขึ้นค่าตัวได้ปะ
น่ารักขึ้นเยอะเลยเนาะ
ขึ้นค่าตัวพิเศษเหรอพี่
ร้อนเงินอะร้อนเงินอะไม่จากสี่เขาจ้างกูมา400,000ใช่ไหมบอกเขาว่าเนี่ยเรื่องโอกาสสำคัญเนี่ยเต็มที่เลย
เนี่ย
แสนนึงเป็น500,000อะไรเงี้ย
ตองหนึ่งแล้วก็เก้า
ไอ้เปม เอดีกูอ่ะ50 อันอ่ะกูให้เวลานะให้มึงแปดจำได้ปะ
เออมันอยู่
ไม่มันจดไปแล้ว
มันไม่ได้จดคือมันไม่ได้จดไอเอดีนั้นน่ะมันไม่ได้จดเลยเพราะว่ามันรวมกันหมดเข้าใจปะ
ไม่แต่กูให้มึงไปแล้วเหมือนกันนะ
เออให้แล้วกูจำได้ใครที่ให้แล้วจำได้
1078พี่
กู100 อันกระชมนะเพื่อน
1078
เออมันน่าจะจำได้อยู่หรอมั้ง
ไปเอาเพนเพิ่มก่อนนะครับ
ว่าไงเกอร์
ไอโจให้ไปแล้วใช่ปะไอเหี้ย
ใช่แล้วครับพี่
บาลอนบาลอนกันได้บาลอนอ่ะ
511
คือแบบว่าเช็คไงว่าที่ช่วยแกงคนละ50 อันอะ จะได้ไม่งงว่าให้ยัง
บางคนก็ไม่ได้เติมกาชาถ้าพูดกันตรงๆที่แบบคนละ50 อันมันไม่มีให้หรอก
ใช่
เพราะว่าบางคน
ให้ไปไม่เยอะเหมือนกันผมให้เข้าไปที่ได้
สนุกมาแล้วไม่ใช่เหรอไปไหนหรอ
เอาเพนปะ
หลงไอ้สก็หลับยาวเลยวะ สายเช้าเนี่ย
พี่หลงอะ
ยาวหลงน่าจะยาวเหมือนกันกว่าจะนอนมันมาตอนแบบเวลามันเพี้ยนด้วยหลงอะ
ตื่นเที่ยงคืนอะเมื่อวานพี่หลง
ใช่หรอเพี้ยนหรอวันเนี้ย
มึงอะเพี้ยน
มึงสิเพี้ยนไอ้เหี้ยด่ากู
เออแมวนะบัง บังแมวนะผมขอเพื่อนผมพี่
ขู่จะแตกเพื่อน
เพื่อนผมขอวะ
รอไงวะไอสัตว์เดี๋ยวยิงแม่งเลย
แมวนะบัง
ไอ้บาง
ทะเลาะทำไมวะผมถามจริงเหอะ
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ตอนมึงให้กูไปไหนเห็นกูไม่เคยปฏิเสธเลยนะกูด่าก่อนเลยนะแบบไม่ต้องฟังความเห็นเลยนะบาง เอ๊ะก็คุยรู้เรื่อง
ไอ้เกงสวย
เช้ากูก็ต้องขับชนบนรถไปแล้วไอ้เหี้ยพ่นเลยกูยิงแม่งดีเลยสัตว์
เฮ้ยแต่ไอ้นี่
รอบเช้าแบบว่าเช้ามันไม่มีคนมาไงลอยเวียนแม่งไม่รู้วันไหนแม่งมาไวบ้าง
เฮ้ย เอ้าทำไมไอ้ เรียกว่าอะไรวะ ไอ้กุญแจแดงตรงโรงไฟฟ้ามันเป็นสีฟ้าแล้ววะ
กดดูในเทียสออนเป็นวันตลอดอะ
ไม่มันเปิดบอมมาดิ
เฮ้ยมีใครรู้ปะไอ้กุญแจ
เปลี่ยนเขาเปลี่ยนย้ายไปเลเวลเดียว
อ๋อคือมีเลเวลเดียว
ใช่
เต็กบอกขอเต็ก
ปน
ไม่มีเลยพี่ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ให้มีข้ามวะ
ผมหมด
คนมีแก๊งก็ชิบหายหมดแล้วตอนเนี้ย
มีแก๊งอยู่เลเวลเดียวเลยเหรอ
ใช่เขาอัปเดตใหม่
เฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีแก๊งเราไปใช้เลเวลนู้นได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้หลังจบไอ้ดอกคุยกันเช็คชื่อเราเดี๋ยวหลังไอ้ดอกจบคุยกัน
พี่แรปไปไหนวะ
ฝากเลยแป๊บนึง
กระเป๋า
ไม่จากพี่จะเข้าตู้แล้วบัตรแกงการ์ดหายอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูตีสนับไม่ติด
มาใช่ไหม
ตีอยู่เนี่ยแหละกูตีไม่ติด
ไปกดใหญ่เลยนี่กุญแจ
ใครมีรถว่างๆวะกูไม่เอารถมาวะ
มามีคน
กู
ฟังรถที่ทิ้งไว้หายไปยัง
เชื่อกูไม่ได้เปลี่ยนชุดว่ะ
พี่บังไปไหนอ้าวพี่บังกัน
ไม่รู้อยู่ไหนวะ
อันนี้นะเหลือ9 ทีเมื่อกี้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน วินอยู่ไหนอ่ะ นี่แป๊บนึงพี่บังกำลังเอารถไปเปลี่ยนชุด
คนเดียวค่ะ
ไอเรื่องเปลี่ยนชุดป่ะไอเรื่อง
จะรีมาใคร
มาคนเดียวคือกันจ้า
เอาได้เหรอเปลี่ยนให้มันเป็นสูตร
ไปด้วยสิ
แล้วรถซ้ออ่ะไปเก็บก่อน
นี่แหละ
โอเคฮะเดี๋ยวหนูมาส่งที่ใหม่
ใครจะไปไหมเปลี่ยนชุดอ่ะ
ไปพี่เกียร์
ไปเก็บกันเลย
เอาไปกับเจ๊ก่อนก็ได้
กูจะไปเปลี่ยนชุด
นั่นคือคุยเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่ได้คุยเลย
เห็นพี่เฉินบอกว่าคุยอีกทีหลังไอ้ดอกพี่
โห
ไปเปลี่ยนรถก่อนแล้วกันถ้างั้น
ถ้าบ้านกูโดนเลททำไงวะเนี่ย เฮียวันนี้กูต้องสะดุ้งหยงตั้งแต่เที่ยงคืน
ไม่เห็นพี่หรอก
พี่
มึงคิดดูอ่ะ
ไอ้ดับแล้วกัน
มึงคิดดูแล้วกัน มันเกือบบ่ายโมงอ่ะประมาณเที่ยงเกือบบ่ายโมงอ่ะเมียกูอ่ะเขย่าตัวกูอ่ะบ้านโดน raid บ้านโดน raid อยู่เงี้ย
ผมเห็น
แม่แล้วกู
ที่น้องพิมพ์มา
เออแล้วกูสะดุ้งอ่ะแล้วกูสะดุ้งขึ้นมาเลยอ่ะแบบสปริงตัวขึ้นมาเลยอ่ะสปริงตัวขึ้นมากดเปิดคอมเลยอ่ะไอ้เหี้ย
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์กูแค่ชอบตีวอ
แล้วคอนเนอร์ฝากพี่ฝากจบครับส่งให้ด้วยนะทีนะ
เสือก
แค่ก็ได้อยู่
เออขี้เกียจวะ ขอพักสัก2-3 วัน
แต่ผมก็เริ่มติดนะติดซูเปอร์
มาใครอ่ะ
ขาวมาพี่ซันส้ม
ไอ้เดี๋ยวไปเล่นแป๊บเดียวไปเล่น
ไม่รู้พี่ซัน
2-3 เกมแล้วก็มา
ทำอะไรโจ
ช่วงนี้ติดที่นู่นเลยมันจัด
จีทีเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้รถมาแล้ว
ติดอีกเมืองนึง
ไอ้โจไปเร็ว
บางไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
ไปเลยไม่มีรถ
เนี่ยไอ้มิดไม่เปลี่ยนพอดีเลยครับบางไปมิดเลย
ไปพี่
ไอ้โจ้ให้บางไปบางไป
มาครับพี่บัง พี่บังมากับใครอะหนูจะได้กอดรถเข้าไป
รถกูว่างสองแต่รถกูได้
รถพี่ว่างตัว
ไปกับพี่บินจะได้
ลืมเก็บโคเคน
เชี่ยกูนี่แม่ง
เฮ้ยไอเดิม
พี่
ไอเดิม ไอเดิมน้องรัก
เสียด้วยด้วย
อ๋อพี่บิน
เอ๊ะไหนนี่ตัวไหน
ได้ยินกูปะ
ได้
แล้วเราก็ขับรถเอาสกรูมาให้พี่บัง
ดีว่าไงพี่
เอางี้ดีกว่า ช่วงเนี้ย
โอ้กระเป๋าผมโอนให้20,000ผมไม่มีตังค์กระเป๋าไป
เค1103 1103
1,103
ใช่1103 1103
ผมว่าพี่ต้องพักผ่อนบ้างนะ
ก็เป็นเพราะว่าไอ้โทนี่มันมาไง
อันนี้โทษโทนี่
จริงพี่ได้มา10 ล้านเลยเว้ย
พี่ยังไม่นอนเหรอพี่คุณ
เดี๋ยวนี้ผมไปทำทองมาเกือบหมื่นแท่งใช่ไหม
พี่
น้องก็ไป
ผมเอาไปขายแล้วนะ
ร่างกายจะไม่ไหว
เออ
หมื่นแท่ง
ตอนไหนก็ได้ที่มึงได้นอนอ่ะน้อง
โอเคผมเอาไปขายแล้ว
มึงครบยัง5ตัวฮะไอ้ทุกตัว
ยังเลยพี่มึงตีไป20 ทีแล้ววะ
เฮ้ยมึงทำของไว้ดีแล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปตีให้
ได้ พี่ผมเลยจะบอกผมให้พี่เขียนไปร้านนึงนะพี่เขียนก็ชอบหยุดอ่ะเดี๋ยวเขาไม่มีเงินจ่ายแก๊ง
เหรอ
เป็นไงเย้แก้วดูดิเป็นไง
เชี่ย
เป็นไง
แล้วมึงไม่ถามเงินในบัญชีกูสักหน่อยเลยเหรอ
พี่เอาปะล่ะ
เฮ้ยหยอกน้องเก็บไว้น้อง
ของจริงนะ
มึงใช้เงินก็เหมือนมึงกูใช้เงินแหละน้องคล้ายๆกัน
เฮีย
ตั้งขาดตัวอะไรอ่ะไออักษรอ่ะ ครบยังอ่ะซัน
ขาดตัวเดียว 1% นะตัว 1%
อยู่ปะ
อยู่ดิโคตรยากเลย
มีคนได้ยังไงวะอยากรู้อ่ะ
มีเวลาอีกแค่4 วันเองอะ
มันได้คนหนึ่ง
ไอซันดี้ถ้าแบบว่าตอนนี้เองครบหมดทุกอย่างทุกอย่างยัง
ยัง
ตัวเดียวพี่
ตัวสุดท้ายพี่มันตีไม่เสร็จ
เฮียตัวเดียวมึงเอาให้ได้ดิวะ
พี่คิดดูไมเบสอะผมตี800 ทีอะยังไม่ติดเลย
ถ้ามันได้ตัวเดียวคือมันได้คอมชัวร์ๆเลยนะ
ไม่
เพราะว่ามันมีคนได้
แต่ซันถ้าเกิดว่ามึงได้คอมจริงๆใช่ป่ะมึงขายคอมเก่าให้แซมได้ป่ะ ไม่ถึงคอมซันมันจะไม่แรงอ่ะแต่ก็ไม่หลุด
เออ
ไอ้เหี้ยพี่คิดดูอะขับอุ้มคนอยู่แม่งแคสไอ้สัตว์นั่งไงกับผมอ่ะ
พี่ก็พูด
แม่งแคสโคตรง่ายแคสโคตรบ่อย
บทอยากไปก็ไปอ่ะไอ้แซม
ผมแบบไปหา
ไอ้เหมือนนี่หมายถึงใครไอ้แซม
ไอ้แซม
ไม่ได้แล้วพี่
ว่าแล้ว
แคสเฮียนักหนาก็ไม่รู้เดี๋ยวแคสเดี๋ยวแคสเดี๋ยวแคสกูเคี้ยวแม่งพูด
ใครเล่นไม่เต็มบ้างเอาแบนเดดพี่ไปปั๊มไหม
เต็มครับพี่
ผมไม่เต็ม
มีเยอะพี่เยอะไม่เต็ม
ไม่เด็ดอันนึงนี่เมื่อกี้ปั๊มเพลงไปไม่เต็ม5 3 5 3
ที่เดินนำเฮียนั่นน่ะไอ้สัตว์
เข็มเลยไหม
2 4 2 4
เช้ามาทำแสบอยู่โทนี่มาเช้ามาทำแสบอยู่
ทำไมครับพี่ทำไมป้ามีอะไรอ๋อ
เช้าไงเทรนนิ่งไง
ไอ้เฮียบอกจะเลิกเล่นจะเลิกเล่นไปเล่นกับหญิง
เอาแล้วผมบอกว่าผมจะไปนอนพี่ก็ลากผมมาเล่นอีก
เถียงเหรอน้องก็จะเล่นก็ต้องเล่นด้วยกันถูกไหม
ก็ถูกก็พี่เป็นคนบอกผมว่าให้เล่นยัน7 โมงไง
อ่ะก็จุดประสงค์ก็คือเล่นด้วยกันไง
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนแรกบอกว่าอะไร
ก็เห็นพี่เปรมมาไงพี่ก็เลยให้พี่เปรมเล่นดีกว่า
ไม่แต่คือพี่บอกแซมอย่างนี้พี่บอกแซมอย่างนี้คือถ้าแซมบอกว่าโอเคพี่เดี๋ยวผมไปเล่นไก่พี่นึงนะก็จบ
ไม่ตอนแรกไม่รู้ไงว่าอีกตีหนึ่งเขาเล่นอยู่
คือแบบคนมาเห็นทีหลังมันเสียใจเว้ยเนาะแบบมาบอกกันว่าไปนอนอ่ะ
ไม่นี่จริงๆตอนแรกผมไม่รู้ว่าอีกตีเขาเล่นอยู่ ผมเสียสละให้พี่ไงตอนนั้น ด้วยความรัก
มายังวะ
พี่เดี๋ยวที่ airdrop นะผมไปเปลี่ยนชุดก่อน
เริ่มไม่เต็มเบ้าเป็นเด่นเหลือนะ
เอาอันหนึ่ง
ผมเล่นเต็มอ่ะ
108
ขอปั๊มเล่นได้ปะขอปั๊มเล่นได้ปะ
77
ดูพี่อยากให้อ่ะพี่อยากให้อ่ะผมเอาก็ได้อ่ะ
เหลือ
177
จะไป airdrop ไงเวน
เผื่อเรื่องเรื่องแบบจาก101เป็น120อะไรเงี้ย
ไม่ได้ใช้อ่ะพี่เก็บไว้ก็ได้
1086ครับพี่คุณผมเลือกไม่เต็ม
เดี๋ยวตั้งให้ต่อ
พี่อยากให้อ่ะเดี๋ยวผมเอาก็ได้เดี๋ยวผมเอาก็ได้113
อีกอันหนึ่ง
เสียเลือดไหม
คนเริ่มไม่เต็มไงมันจะต้อง complain
ผมเลือดไม่เต็มครับพี่ผมเลือดไม่เต็มครับ
77อีกอันหนึ่ง
ตองหนึ่งแล้วก็เก้าพี่
ใครเลือดเต็มยังขอไว้นะ
หนูเลือดไม่เต็มครับ
ตองหนึ่งแล้วก็เก้าพี่
นี่พี่คุณปั๊มมันเดียวยังไม่เต็มเลยนะพี่
1078ครับพี่คุณ
ตองหนึ่งแล้วก็เก้าครับพี่
177
ตองหนึ่งแล้วก็เก้าเรื่องไม่เต็มครับ
177พี่คุณ
ตัวส่งกลิ่นเนาะเขาเลยไม่มา
หนึ่งแล้วก็เก้าครับเรื่องไม่เต็ม
เฮ้ยเฮียสัตว์ทีละคนนี่เฮีย
ตัวส่งกลิ่นเขาเลยไม่มาเลย
มันจะแยกกันพูดทำไมวะ
ถามว่าเด็กมันจะเกิดเข้าใจไหมไอ้สัตว์
77เอาอีกอันหนึ่ง
เด็กมันจะเก็บธงแล้วมันจะเกิดอ่ะมันให้มันเกิดหน่อยดิ
ผมครับ
ไอ้เหี้ยยิดว่ะแม่ชนะเฉย
กูให้มึงไปแล้ว
คือไอ้
แซมมันส่งกลิ่นไปแล้วเขาเลยไม่มา
ไม่ไอ้แซม MVP
เขาแบบไม่กล้ามาล็อกอินอ่ะ
ถ้าอยู่กรุงเทพโดนกูหนัก
เต็มแล้ว
มึงกินไปดิน้องขอนแก่นน่ะไม่ไกลหรอก
โอ้โหพี่ไม่ไกล
มึงสอนมันน่ะว่าพวกคอธรรมชาติอ่ะเป็นไง
เท่าไหร่
คนคันในรถ
อะไรนะพี่
โหมดเซียนน่ะเวลาแดกเบียร์แล้วกินโหมดเซียนน่ะแซม
ย้ายวันแล้วเหรอ
อันนี้ของ
25ไงวันที่25ไงก็ประมูล26ไม่ใช่หรอ
ของผมก็
คนละ480,000ป่ะเนี่ย
ใช่
ไม่26กับประมูล
โทนี่
บอดเกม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 
8แล้วก็
ตลาด25ไม่ใช่หรอ
โอเค
27
กันแบบ9,200,000
ด้วยได้ไหมครับพี่
นี่มึงน้อง
ทำไม900,000เลยอ่ะ
ไม่มีครับโจไม่มีครับพี่
มึงเรียกใครมึงไว้สัตว์
เอาเขาพี่ลงท้ายไม่เห็นหรอ
ทำไม900,000เลยครับ
ไม่25 25เจบ้านพี่เหรอ
อ๋อแม่เขาสองคน
ใช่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 
สองคนรวมกันแล้วก็สอง
อันนี้จับฉลากปะเนี่ยจับฉลากปะเนี่ย
มึงจะจับฉลากอีกเหรอ
วิ่ง
โอ้จับแล้วงานนี้
สูบดีกว่าไอ้เหี้ยเขามาสูบกันมึงมาจับฉลงฉลากอะไรวะ
ไอ้เหี้ยปีที่แล้ว
เขาไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าเล่นบอร์ดเกมกันพวกมึงเนี่ย มึงจะมาชวน
แบบวันคริสต์มาส
เอาปีใหม่ปีใหม่
ใช่จับของขวัญ
เอางี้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 มึงกับผัวมึงอ่ะแต่งตัวเป็นซานต้ามาบ้านกูดีกว่า
ไม่อย่าเลยอย่าซื้อของมาจับเลยไม่มี
ไม่มีเวลาหรอก
ไม่มีตังค์ซื้อนะไม่มีเวลาแวะ
ไม่เนี่ยมึงก็ให้ผัวมึงอ่ะแต่งตัวเป็นซานต้าใช่ไหมแล้วมึงก็แต่งตัวเป็นกวางเรนเดียร์แล้วพอมาถึงบ้านกูมึงก็ใส่กวางเหลียวหลังกันเลยโอ้โห
ตลกไอ้เหี้ยตลกตลก
พี่ยมยิ้มแล้วนะพี่ยมยิ้ม
ชอบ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 ใส่คอนเพลย์จ้า ใส่คอนเพลย์
อยากโดนกวางขึ้นข้อมากกว่าดิ
จะเป็นรถอยู่ไหนอะ